จู่ๆก็หัวเราะขึ้นมา
พอพระอาจารย์มานั่งแล้วผมแบบลืมหมดเลยอะว่ามันควร
อะไรเนี่ย นี่คือวันที่สิบที่คุณขับเป็นใช่ไหม
วันแรกเลยฮะ
ฮะ
วันแรก
เอ้า ตามันบอกวันที่สิบแล้วหัดขับมาสิบวัน
โอ้ย
มึงโกหกแล้วนี่วันแรกเหรอ
วัน สภาพอันนี้วันแรกเลย
หืมตานี่
ชั่วโมงแรกต้องอย่าอย่าอย่าบอกว่าวันแรกฮะชั่วโมงแรก
ชั่วโมงแรกด้วย
พาพระดีฟนะน้องฮะพระอาจารย์อยากให้ผมแบบเหยียบเท่าไหร่ว่ามาเลย
คือคือเหยียบได้เต็มที่ขออย่างเดียวคืออย่าเหยียบเบรก
ฮะ
ดิฟเลยตอนโค้งดิฟเลย
เขามีแต่ต้องเตือนว่าน้องใจเย็นๆน้องต้องเหยียบเบรกนู่นนี่นั่น
พี่ไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้นะ
นี่
แต่อย่านะพูดเล่นนะกลัวนะ
เอาได้ ต้องกลัวฮะ
ก็ต้องมีเบรกมีอะไรเขาบอก รถที่ดีต้องมีเบรกที่ดี
ฮะ รถ
คน
พระอาจารย์ผมอยากรู้ว่าเนี่ยไหนๆพระอาจารย์ก็ใกล้จะลาแล้วนะ
ฮะ
ผมอยากรู้ว่าพระอาจารย์ขลังจริงไหม
ฮะ
ผมขอลองได้ไหม
จานจานมาสองคนไปได้แต่ผมผมมาด้วยจาน
ศาลานี่เลยฮะ
ฮะ
ไม่ได้นะอันนี้ไม่เราพูดเล่นกันนะไม่ไม่ได้มีทำจริงนะ
ทำจริงเลยฮะ
เดี๋ยวคนเขาเลียนแบบไม่ได้
เอาไม่ได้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 ต้อง
แล้วที่นี่ก็มีเสาเหมือนไว้ให้ซ้อมเลยเนาะ
ขับขี่ต้องปลอดภัย
ใครก็อยากจะมาฝึกหัดขับรถนะที่วัดอะไรเนี่ย
แล้ว
ไม่ได้นะท่านไม่ได้
วัด
วัดเขาแก้ว
มีไว้ครับ
วัดเขาแก้ว
ครับ
แต่แต่ไม่ไม่ได้จะมาอันนี้เราพิเศษเพราะท่าน
เดี๋ยวเราจะพาพระพี่ชายเราอ่าวนรอบเมนสามรอบแล้ววนรอบเมนจริงๆเดี๋ยวพาไปดูว่าวนรอบเมนคืออะไร
จานครับขอทะเบียนรถครับ
นี่
ทะเบียนรถ อะไรลูกทะเบียนรถอะไรไม่รู้
นี่
จำจำทะเบียนรถตัวเองไม่ได้
นี่นี่นี่คือฝึกในการแบบ
ต้องถามเจ้าตะฮะเพราะรถเจ้าตะเขา
นี่คือเป็นวันฝึกในการอ้อมเสาอ้อมอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ครับใช่เลยฮะ
ใช่ครับ เวลาหลบมอไซค์ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา นี่เราทำงานอยู่นะฮะในอีกประมาณสี่ตอนของพี่ปล่อยไฟตอนหนึ่งแล้วก็ประมาณสามตอนพวกคุณเนี่ยมีความสุข
ทำไม
เนี่ย
หนักมากพระอาจารย์หนักมากวันนี้แต่พระอาจารย์ก็แบบได้อยู่ผมงงมากเลยสคริปต์ยาวมาก
ดูบท ได้ฮะ โอ้ได้
แต่ได้อะถ้าเป็นผมคือหัวหมุนเลยนะ
ต้องได้ต้องได้คือมันต้องได้ฮะ
พระอาจารย์อยู่ต่อเถอะพระอาจารย์แบบ
และนี่คือเมนฮะ เราจะรอบไม่ไม่เอาไม่สามรอบสิ
เราจะวน
เอาต้องซ้ายอ๋อ
ผม
ถ้าถ้าถ้าซ้ายมาขวานี่คือใช่เลยใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้ก็คือขวาไปซ้ายฮะ นี่ครับอาจารย์
ออกถนนใหญ่สักหน่อยไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอารถเยอะรถเยอะโอ้โหนี่
อย่าดีกว่าครับ
มุมถือว่าแคบนะ
มุมแคบฮะ
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
จานจาน
โอ้ยพระอาจารย์ผมขับมาหลายรอบ มุมแคบ
ก็ใช้ เอ็ม จี จนจะมีโฆษณากับ เอ็ม จี นะเขาไม่ให้พูดนะ คุณลูกจันทร์ยังไม่ให้พูดแต่ว่า
เอา
เอา
ยังไม่ให้พูดเท่ากับ เอ็มจีเข้าได้นะเอาจริงคือ
พูดเล่น
เอ็ม จี เข้าได้นะ
ก็
ถ้าจะเข้าเข้าได้
เข้าแล้วฮะ
จริงๆจริงๆ
เข้าแล้ว เข้าเถอะฮะเพราะว่าใช้จริงด้วย
เข้าเข้าเลย ใช้จริงอันนี้คือรถที่ใช้จริงอะรถน้องตา
และมหาสมปองถ้า เอ็ม จี ให้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กับน้องไพวันใช้ เอ็มจีเหมือนกัน
พระอาจารย์ขับได้เหรอ
สึกไปก่อนสิ ก็จะก็จะหัดตอนสึกไป
พระอาจารย์ลองขับแต่เป็นพระได้ไหม
ไม่ได้เราเป็นพระ
นี่เราเป็นพระ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเสร็จงานแล้วก็
พระอาจารย์ผมไลฟ์สดอยู่นะ
ก็ตั้งใจพูด ไม่มีไม่มี
ใครอยากให้ผมทำอะไรกับพระอาจารย์ อาจารย์อาจารย์คาดเวลแล้วใช่ไหมอาจารย์คาดเวลแล้วนะ
กดหนึ่งกดเลยมาเลย คาดแล้ว เดินหรือลูก
จานจานจูจาน
ข้างหน้าไม่เท่าไหร่ไอ้คนถ่ายเนี่ยมันไม่ได้รัดเข็มขัด
โอเค
ไม่เอาไม่เอาอย่า
เออเยอะ
ไม่เอาไม่คึกขนองนะวันนี้
มีคนบอกว่าสงสารตาตาไม่ได้มาครับอิงครับ
นี่ ก็ดีไปเลยสิน้องเนี่ยสนามแข่งดีๆนี่เอง อาจารย์เอากำแพงไหม แล้วคือความใจง่ายของพระพี่ชายคือบอกว่าให้ขึ้นรถก็ขึ้นเนาะ งงมากเป็นผมผมไม่กล้าขึ้นนะขึ้นกับคนแบบหัดขับวันแรกอย่างเงี้ย เอาอะไรมาไม่ปังน้อง
ขับ เอ็ม จี ขับขี่ปลอดภัย
เป็นคฤหัสถ์มันดีอย่างนี้นี่เอง
จานจานจานไม่เอาจาน จานใจเย็นจาน
อันนี้คือตั้งใจถึง
ไม่เหยียบผิด
ฮะ
เหยียบผิด
เนี่ยถึงไม่ให้ออกถนนใหญ่ไง
เมื่อกี้จะเหยียบเบรกฮะ
ขอรอบนี้แล้วพี่ต้องไปทำงานละ
ครับโอเค เดี๋ยวผมพาไปวนรอบเมย์อีกรอบนึงเรากลับมาตรงนี้เราส่งตรงนี้โอเคนะส่งตรงนี้นะครับโอเค
โอเค โอเค โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้จะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่งว่ะ
เฮ้ย มันอยู่ใกล้กันขนาดนั้นเหรอ
อาจารย์เราเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เราอ้อมนี้ใช่ไหมเราขึ้นตรงกลางเลยได้ไหมเราขึ้นตรงกลางเลยได้ไหม
เบรกคือขาไหนฮะ ใช่ แล้วแต่แล้วแต่เบรกคือขาซ้ายหรือขวา
อ่าขาเดียวฮะขับขาเดียวต้ามันบอกให้ให้ขับขาเดียว
ฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวตกลงเหยียบเบรกกับคันเร่งคือขาไหนฮะ
ขาเดียวฮะขาขวา
ขาขวาระวังหมาด้วย มันไม่เหยียบเบรกเนี่ยมันจะเหยียบหมาแน่เลย
ไม่รู้ว่าสูตรอะไรของมันนะ
ทำไมถึงกะได้ฮะคือเป็นคนงงว่าทำไมถึงกะระยะได้ว่ามันแค่ไหนยังไง
อาจารย์ คนมันเซียน
เกียร์อะไรเมื่อกี้ยังเหยียบคันเร่งเลย
โหยเขาบอกให้ผมทำประกันชีวิตแล้วครับ
ประกันชีวิตต้องเข้าแล้วนะฮะทำเผื่อ ไม่เป็นไรแต่เราจะไปส่งพระอาจารย์แล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะไปขับกันเองอ่า อิงคอยอ่านเมนนะเดี๋ยวเราจะ
ครับ
อาจารย์จะคุยกับกับ
อ๋อ
แฟนคลับนิดนึง
ลูกเกียร์สาม
มีคนพิมพ์มาเต็มเลยครับว่าสงสารอิง
โอ
สงสารตัวเองเถอะค่ะ
้ โอ้ปลอดภัยนะใช้ได้นะใช้ได้นะเอาพี่น้ำอยากขึ้นด้วย
โอเคได้ พี่น้ำไปไหม
จอจอจอหมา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 
มามาอาจารย์มา
พี่น้ำไปไหมหนึ่งรอบ
มา
พี่น้ำหนึ่งรอบ
พี่น้ำมา พี่น้ำมาแทน
หนึ่งรอบพาหนึ่งรอบ มาเป็นมาเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้หน่อย สวยๆมาเจอให้น้องหน่อย
โอ้ย
มาเถอะ ข้างหลังหนีนะฮะ
ได้
ชนจริงนะบอกให้
เราถ่ายคลิปดู
ได้ที่เอาที่ ขับมาแล้ว TikTok เหรอแม่หรือว่าอะไร
ไม่ถ่ายคลิปเอาไว้ลงเฟซ
โอเค
ไม่ติ๊กต็อก
ตอนนี้พระไม่อยู่แล้วพระจะคุ้มครองไหมเนี่ย
อืม
แม่เมื่อกี้เมื่อกี้หนูจะหนูจะ เหยียบเหยียบเบรกแต่หนูไปเผลอเหยียบคันเร่งอะแม่
อืม เมื่อเขาหัดขับรถ อืมคือดี
นุ่มนุ่มแม่นุ่ม
นุ่มมากดิฟเวอร์ ทุกคน
ได้ไหมแม่
เอาชีวิตมาเสี่ยงกับอะไรก่อน เราเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเขาได้เหรอ เสาเสาอุ้ย
แม่หนูขับมาสิบรอบแล้วแถวเนี้ย
คือไหนเบรก
นี่ไง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคือ นางถอดรองเท้าใดๆคือนางถอดรองเท้า
มีคนบอกว่าถ้าถอดรองเท้าขับแล้วมันจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เกี่ยวนะครับ
หรอ
จริง
เราจะ
ไม่ใช่ที่ถอดรองเท้าคือเมื่อกี้มันกัดเท้า
อะไรคือความความการ
รองเท้ามันกัดเท้าแม่
โอ้
จานจานซ้ายหน่อย
ย
คิดยังไงฮะตอนนี้นึกถึงอะไรอยู่ฮะ
นึกถึงพระ ควรคุ้มครองเราก่อนนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว นึกถึงอะไรล่ะ อืม เหมือนแบบว่าทางเรียบทุกคนแต่ว่าเหมือนแบบว่าขี่ไปแบบว่าถนน วิบาก
โค้งเยอะมาก
โค้งไม่มีที่เราคือโค้งไม่มีมึงจินตนาการไปเองว่านี่คือโค้งไม่มีโค้งมึงทางเรียบลานวัดนี่
พระรอดไปแล้ว
ทางเรียบลานวัดเวอร์มากเนี่ยแล้วมีต้นโพเล็กๆที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นน่ะ
ทางเรียบร้อย เอาเสาไฟนี้เลยปะล่ะ
มีต้นโพ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจุดไฮแม็กมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาพาไปที่ที่พาพระอาจารย์สมปองไป
เหรอ
มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีการขับรถที่ฝึกขับรถไหนจะเหมือนที่นี่
อ่าฮะ
ที่นี่มีให้ที่อื่นไม่มีถ้าไปฝึกขับที่อื่นจะไม่มี
เออ
feel แบบนี้
อ๋อต้องมีที่นี่
เดี๋ยวพาไปใช่ฮะไปแล้วเดี๋ยวมาส่งตรงนี้ที่เดิม
พระรอด
อ่า
ไปฮะ
feel ไหนวะ
เนาะใจง่ายเนาะเขาชวนขึ้นมานั่งก็มา
ใช่
คืออะไรก่อน
คืออะไรก่อนกูมาเพื่ออะไรก่อนมึง
นี่
เอาละเอาละออกอุ้ยออกถนนใหญ่เหรอ
นี่ฮะ ไม่ไม่ออกถนนนี้
เธอกล้ามากนะเธออาจหาญมากนะ
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ออกถนน
หัดขับรถวันเดียวจะออกถนนใหญ่
นี่ ไม่วนรอบเมนแม่
ลม ลม
นี่เมนแม่ แม่นี่เมน
เดี๋ยว มึงพากูขับรถวนรอบเมน อืม เพื่ออะไรไง
feel ดี feel ดีบรรยากาศดี
คิดถึงวัดเหรอ
เราขับรถในวัดเราก็ต้องวนเมนไหมแม่
เออคิดถึงวัด
จานจานรถตู้ไหมครับ
อ่ะให้จอดตรงไหน
จอดตรงเนี้ย
โอเค
จะจอดไกลกว่านี้อีกเลยเพราะคุณเอ้ยสาธุ
ขอบคุณมากฮะ
สาธุใครอยากนั่งก็เชิญนะอืม
เขาชวนมา
อืมจริงกูไม่กูครั้งเดียวพอละ
ทำไม ใครใครอยากนั่งก็เชิญนะ
อืม
มีการมีการบอกใครอยากนั่งก็เชิญนะ ไม่ไม่เอาอีกรอบเหรอฮะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะโอ้ยพอคุณเนอะ
ทำไมทุกคนทุกคนดูไม่ไว้ใจเราอ่ะอิงเราไม่เข้าใจ
ครับผมก็เริ่มแล้วครับ
อ่ะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยสิอีกสักรอบนะฮะ
หัดขับให้น้ำมันหมดไปเลยสิครับ
สปอนเซอร์น้ำมันต้องเข้าแล้วนะเข้าไหมเข้าได้ไหม
ปตท เข้าได้ครับ
เข้าหน่อยสิสปอนเซอร์น้ำมันน่ะ
ใช่
โอนมาได้ไหม
โอน
พร้อมเพย์นะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด หก สอง เก้าโอนพร้อมเพย์ค่าน้ำมันมาหน่อย ศูนย์พร้อมเพย์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด หก สอง เก้าฮะน้ำมันคงหมดถังแน่นอนนะเพราะว่าขับไปประมาณยี่สิบรอบแล้ว ได้อยู่นะ
วนรอบเมรุแล้วหนึ่ง
อิงรู้สึกยังไง
ครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนรถบัมป์
feel งานวัดเหรอ
feel งานวัดเลยนี่อยู่ในวัดด้วยนะ
เหรอ
อันนี้ลานรถบัมเลย
จริงเหรอ รถบัมจริงอ่ะ
ใช่แต่ไม่ต้องไปบัมนะอาจารย์ไม่ต้องไปบัมอะไร
รถดิฟ โอเควนให้อ้วกแตกไปเลยวนแถวเนี้ย
ใช่ เอาให้จำได้เลยว่าแถวนี้มีอะไรบ้างจานไม่เอาเสาจานไม่เอา
ได้อยู่แม่ แม่อิง
จานจะไปไหนนะ
นี่ไงเอาลองเราเราก็ลองต้องเลี้ยวผ่านที่แคบๆดูบ้างไง
อ๋อ
เออมันจะได้แบบ
อืม
นี่ทางแคบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราวนทางนั้นมาเยอะแล้ว
ใช่เราวนทางนี้มา
ขอเลขทะเบียนรถค่ะมารถค่ะ
ทะเบียนอะไรจำจำทะเบียนไม่ได้ต้องถามเจ้าตารถเจ้าตาเขา
ผมก็จำไม่ได้ อิงต้องรอด ผมก็หวังอย่างนั้นครับ
<coughs> เฮ้ยชนชนแกล้งชนพี่ที่นอนเปรย์ดีไหม
ตายนะจัน <laughs> ตายนะ
เราชนมาเบาเราชนแบบเจ็บสาหัสเราไม่ชนถึงตายหรอก
อ๋อ อ๋อแค่สะกิดสะกิดอ๋อ
ใช่ใช่ไม่สะกิดที่เจ็บสาหัส
อ๋อ
บาดเจ็บสาหัสนี่เรียกสะกิดเหรอจริง
สะกิด
จริงมาอ่านคอมเมนต์ฮะ
อิงอ้วกโอนห้าร้อยโอ้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีกไม่นานเตรียมโอนได้เลย
ได้ไหมลองถามสิอะได้ไหม feel นี้คือขับได้แล้วไหมได้ไหมคิดคนคิดว่าได้ไหม
เอ่อ
ผมขับ feel นี้คือได้ไหมหรือยังไม่ได้ต้องฝึกอีกเยอะหรือว่ายังไง
อ่าถามผู้ชมทางบ้านนะครับ
อ่าถามผู้ชมทางบ้านว่าโอเคไหมผมขับ feel นี้ได้ได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้ยังไงแนะนำอะไรฮะมีอะไรแนะนำสำหรับคนที่ขับรถเก่งขับรถคล่องแล้วผมต้องอะไรฮะ ผมต้องยังไงอีก
ต้องจอดแล้วครับใกล้อ้วกแล้ว
<laughs> เอาอย่างอื่นสิ
จานจานไม่เอาไม่เอาต้นโผไม่เอานะจาน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฮะต้องยังไง
ฮะ
ต้องยังไง มีคำแนะนำไหมไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ยังครับยังไม่มีคำแนะนำนะครับ
ไม่มีคำเฉยๆขอ
มีแต่แนะนำให้ชนต้นไม้ครับ คือเป็นอะไรกันครับให้ชนต้นไม้
ขอละครังไหมฮะ
เอาราคาข้างหน้าไหมครับ
ไม่ได้สงสารพระพิฆเนศ
โอ้ยอย่าเล่นถึงขั้นนั้นเลยครับ
<laughs> อย่าอย่าอย่า นะฮะเดี๋ยวอย่าไปยุ่งกับท่านเลย
ตอนนี้เหมือนมีคนโทรตามนะ
เรา ฮะ มีคนโทรมาเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมดูก่อน
โทรมาของใคร
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ งานงานเดี๋ยวค่อยคุย
เอ้ยเมื่อกี้ลืมไอ้นี้ยังยังยังไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะต้องหัดเปิดไฟเลี้ยว
ใช่ครับ
ต้องหัดเปิดไฟเลี้ยว
จานอย่าโยกมากนะจาน
ฮะ
อย่าโยกมาก
อะไรนะ
อย่าโยกมาก อ่า ค่อยๆ เจ๋ว
ได้ป่ะ
ได้เลยฝึกอีกนิดนึงค่ะ
เหรอ
เฮ้ย
ต้องอะไรอ่ะยังขาดเรื่องอะไรอ่ะ
ไปเรียนแล้วไปสอบใบขับขี่ค่ะ
โอเค
แนะนำ
ไปเรียนให้ไปเรียนแล้วไปสอบใบขับขี่
หลับตาขับโอนห้าร้อยครับ
เจ๊น้ำแกจะไปไหน
เดี๋ยวนะมาแล้วครับ ต้นไม้จานไม่เอา
นี่กลัวเว้ยนี่กลัว
จานให้ขับ
พี่นะไปไหนคะ
เดี๋ยวพี่
ฮะ
สามร้อย
สามร้อยค่าอะไร
สามร้อยค่าตัว พี่เอาไอ้นี่รับไอ้นี่ป่ะ รับงานป่ะ
งานอะไร
ถ่ายรูป กับ product แค่